โอเคครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Minecraft นะครับผม เป็น Minecraft เอ่อเอ่อ Minecraft Minecraft อะไร PvP นะครับ เออผมผมติดการเสพติดแล้วนะครับผม โอเค ไม่ต้องใช้ Ender Pearl เลย โอเคครับผมวันนี้นะครับผมจะสอนด้วยนะครับ สอนแบบ แบบปุ่มที่ผมใช้นะครับผม ก็จะมีเอ่อปุ่ม Control นะครับ เห็นไหมผมกด Control นี่ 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 เห็นว่ามันจะเปลี่ยนเป็นช่องที่เก้านะครับ แล้วก็เอ่อตัว R นะครับ นี่ ตัว R เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ตัว R จะเป็นช่องนี้นะครับผม โอเคเหมือนเหมือนจะมีอะไรบั๊กสักอย่าง นะครับ มันมีอะไรบั๊กก็เข้าไปที่ล็อบบี้กัน มันบั๊กนะครับผม โอเค แล้วก็ เอ่อ ตัว ตัว C นะครับผม เอ้ย lag คนมันเยอะนะครับ map มันไม่โหลด ถามว่าคนเยอะยังไงไม่เห็นมีคนนะ อืม ผม ผมปิด player อยู่ครับ เพราะมัน lag โอเค จริงๆมันก็ไม่ lag หรอกเว็บเนี้ย ถ้าเข้าไปในแบบพวกมินิเกมอะไรครับผม มันก็ไม่ lag นะครับ โอเค หน้าตัว R ผมใช้เป็น ช่องที่หนึ่งเนี่ยครับผม แล้วก็ Tab นะ ดูดูดู เราไม่สาไม่สามารถกด W สองทีเพื่อวิ่งได้นะเนี่ย ถ้าเรากดแล้วกด Tab กด Tab Tab ก็คือจริงๆการวิ่งนะครับ มันใช้เป็นตัว ตัว Control นะครับผม แต่ผมเปลี่ยนนะครับ Control คือวิ่งนะครับ แต่ผมเปลี่ยนมาเป็น Tab นะครับผม ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ปึ๊บ ผมจะเล่นแบบนิ่มๆเลยนะ เออเขายิงโดนผม ตัว C ผมใช้เป็นแทน เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็ตัว ตัวเขาเรียกตัวอะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผมเปลี่ยนเป็นตัว R ไม่ติด ผมชอบไปกดตัว T นะครับผม ที่มันชอบเข้าอะไรวะ เอ่อ แมทเขาเรียกอะไรนะ กล่องข้อความอะทุกคน เราต้องเล่นกับเขานานๆนะครับ ไม่จริงๆกูฆ่าเขาไม่ได้นะครับ แม่งจูบ โอเค ตายนะผม โอเค เงียบนี่ไม่ใช่อะไรสมาธินะครับผม ก็คือที่ขวาผมใช้เป็น F นะครับ ทุกคนรู้นะครับผม คนที่ตามผมรู้ดีเลยนะครับ เพราะว่า ผมใช้คลิกขวาไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีแค่นี้นะ ส่วนไอ้แป้นข้างบนนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรใหม่แล้วนะทุกคน เพราะว่าผมไม่รู้จะใช้เป็นอะไรแล้วนะครับ ผมใช้แค่นี้อ่ะ เออ ผมแบบ ส่วนช่องที่สามนิ้วผมมันถึงนะครับ แบบคนที่เล่น Free Fire มันมันจะโอเคนะครับผม พวกพวกสายไฮไลท์เงี้ยมันจะเขาจะใช้ช่องสิบสามนะแบบสำหรับผมนะเพราะโอ้ยแหลกแหลกมันมีการกระตุกนะเราต้องออกมาก่อน เพราะว่าเล่นไฮไลท์ดีเซิร์ชใช่ไหมเออมันมันอยู่ช่องที่สามนะครับ เอ้ย โอ้ยเขาดึงเขาดึงเขาดึง ผมเป็นคนที่ใช้ล็อตไม่เป็นนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทุกคน เออเวลามันโดนดึงมันมันรู้สึกไงวะผมก็ไม่รู้ว่ะ เพราะ แบบมันผมไม่รู้ว่าแบบการดึงมันมันเป็นยังไงนะทุกคนแต่สำหรับผมคือดึงอ่ะ มันกระชากเราไปใช่ป่ะแต่อันนี้เหมือนแบบเวลาดึงแล้วผมกระเด็นออกจากเขาอ่ะเออผมก็ไม่รู้นะ มันเป็นความรู้สึกนะครับผม เคยิงจนดอกโอ้ยโอ้ย เออ ทำไมคนนี้เขาเปลี่ยนช่องไวจัง ปุ๊บผมตาย โอเคแล้วก็นะครับตัว V นะครับตัว V คือกดท่าทางนะครับผม อืม เมื่อกี้เขาเปลี่ยนล็อตโคตรไวอะผมผมทำไม่ได้อะทุกคน เห็นว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นสองแล้วก็เป็นหนึ่งแล้วก็อะไรของเขาก็ไม่รู้ แต่ที่ผมอยากเล่นก็คือแบบ ดึงมาแล้วก็ตีครับแต่ผมเล่นไม่ได้นะเจอคนเดิมเปล่าวะ ไม่ถ้าเจอคนเดิมแล้วชิบหายผมผมผม แบบ มึงทำให้คลิปกูเสียอะไรเงี้ยทุกคน เขาเล่นเบ็ดอีกแล้วโอ้อิจฉาคนนี้เล่นเบ็ดเป็นวะ แล้วก็ ซี พี เอส นะครับของผมถามว่าผมอยู่ที่อะไรนะครับ ซี พี เอส ผมอยู่ที่เอ่อ แปดนะครับเออแล้วผมก็เดินเข้าไปเลยนะมันคืออะไรกันครับเนี่ย ผมยิงให้เขาติดติดได้ไหมนี่แตก โอเค เอ่อ ซี พี เอส นะครับผมผมอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบนะครับผม ผมไม่ได้คลิกไวเลยนะเออ แต่ถ้าผม register ผมได้แค่สิบสามอ่ะเออสิบสามสิบสี่ประมาณเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมไก่นะครับผม โอเค รอรอรอ แล้วก็ที่ผมชอบเล่นอ่า สายนี้นะครับ ยู เอส ซี แบบหนึ่งหนึ่ง ยู เอส ซี มันมันมันนะมันมันกว่า พี พี นะครับผม เพราะว่าของมันเยอะด้วยนะครับผม โอเคแล้วการหันหน้าแบบนี้นะครับ ก็หันแบบแป๊บนึงนะผมจะลองนะยิงปุ๊บ ยิง อ๋อผมจะปล่อย ผมจะยิงแล้วปล่อยก่อนนะครับเอ้ยผมผมยิงเสร็จใช่ไหมผมจะกระโดดทุกคนกระโดดแล้วก็กดแท็บนะครับแท็บก็คือวิ่งนะครับผม เขาใช้เบ็ดเป็นอ่ะผมใช้เบ็ดไม่เป็นโอ้ย เออผมโดนอีกแล้ว ผมยิงธนูปุ๊บเขาติดเขาติดไฟติดไฟ ยิงไม่โดนทุกคน มันยิงยาก สวย โอเคผมว่าไม่มีอะไรมากนะ ที่ผมเล่นก็คือแบบแค่เปลี่ยนช่องนะครับผม ส่วนสเต็ปผมก็คือ เวลาจะวิ่งไปฆ่าเขาใช่ไหมผมจะกดตัว D ออกมาเพราะตัว A ผมไม่ถนัดนะครับผม ก็ไม่ได้วิ่งตรงๆครับ วิ่งเฉียงแล้วก็ตีเอานะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวก็ดูสเต็ปเล่นผมไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า นี่แบบนี้ เพราะว่าผมก็บอกไม่ถูกนะครับการเล่น Minecraft ของผมนะครับผม เออเขายิงโดน อือ แล้วก็พยายามตีโดนศัตรูนะครับ แล้วเราจะได้เปรียบเขาเองนะฮะ ปึ๊บ โอเคตาย แล้วก็คนที่ดูช่องผมนะครับ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าผมไม่ได้ใช้ macro นะฮะอืม macro มันผมเห็นนะ มันมีคนใช้ macro ได้นะ เมาส์ในมือถือ แต่ผมทำไม่ได้ ผมก็เคยอยากเล่น macro นะ แต่ว่าผมไม่เล่น macro ก็โอเคอยู่นะ เราก็พยายามเกร็งมือครับทุกคน แค่นั้นมันก็ได้แล้วนะครับ มันมันไม่ยากนะครับผม นี่ปล่อย F Space Bar แล้วก็ Tab นะครับ แต่เรากด W ค้างไว้นะครับ แต่ผมกด W ค้างไว้นะทุกคน อันนี้ผมวิ่งเข้าใส่เขาเลย แล้วการหันหน้านะครับ หันให้มันโดนศัตรูนะครับ แล้วเราจะได้เปรียบเขา แค่ทุกคนหันหน้าโดนศัตรูอะเราได้ได้แบบ เขาเรียกอะไร เราได้เปรียบเขาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เออ เพราะว่าถ้าเขาแบบยังเล็งหลอนๆอยู่นะครับ เราก็ได้เปรียบนะครับผม ส่วนการวางบล็อกเนี่ย ในมินิเกมนี้มันมันไม่ค่อยจำเป็นครับ อืม ที่จำเป็นก็ในสกายวอลนู่นแหละนะครับผม สำหรับเซิร์ฟนี้ก็คือการสลับช่องของนะครับ ซึ่งผมทำไม่ได้นะทุกคน ผมก็ทำไม่ได้จริงนะ โอเคไหนลองสักรอบดิ ผมไม่เคยใช้ลาวาซะด้วย เฮ้ย อย่าสร้างบ้านในนี้ไม่ชอบ เขาให้มาเล่นฮัลโหล ยา เอา เฮ้ย ตัวเมื่อกี้นี่หว่า เน็ตเขาปิงเหรอ เน็ตเขาปิงอะทุกคน ว่าไม่สนุกเลยเน็ตเขาปิง โอเค แล้วก็วิธีทำให้คนอื่นติดไฟนะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ตัดนะ ให้ทุกคนดูไปเลยนะครับผม ผมก็จะพูดไปด้วยนะครับ แหลก แหลก แมปโหลดเนี่ยมันแหลก โอเค แล้วก็วิธีทำให้เขาติดลาวานะ ทุกคนลองดูนะ อุ้ย ปิ๊บ โอเค เดี๋ยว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 ผมแหลก ผมแหลก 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 ปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ เออเออแหลกอะทุกคน มันแหลกอะ แหลกยัง มันเป็นแหลกมันแหลกยัง โอเค ผมอยากจะให้ทุกคนฟังเสียงเมาส์นะ แต่แบบ มัน <laughs> แค่เสียงคีย์บอร์ดเลยทุกคน มันเสียงคีย์บอร์ดมันก้องอ่ะ เออ ผมก็เลยไม่ คลิปมันออกมาไม่เนี่ย ไฟล์เสียงมันไม่ค่อยดีนะครับผม เอฟ เค ครับผม ไม่ดีไม่ เอฟ เค ปกติผมแบบเป็นคนที่แบบ เล่นไวนะครับ อืม แบบการสลับของเงี้ยผมผมเล่นไวทุกคน แล้วแม่งแบบ มันบั๊กอะ เวลาผมแบบ ไม่เห็นปะมันมันมันออกแบบบั๊กๆอะ มันสลับไปอยู่ช่องดาบอะทุกคน เออ ผมเป็นคนที่แบบเวลาเวลาผมสับไปใช่ไหม เปลี่ยนไปปุ๊บ คือเซฟเนี่ยเวลาเปลี่ยนไปอย่าเพิ่งวางนะ เปลี่ยนไปแล้วต้องรอก่อน แต่ผมเวลาเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็กดเลยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ดิผมเห็นคนเล่นในคอมเขาโหดแล้วผมอยากเล่นให้ได้อย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยได้หรอก เออ เอาน้ำเลยก็ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องใช้บล็อกนะครับผม ไม่ใช่ปัญหานะครับ บล็อกของผมไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ โอ้ยมาเขายิงโดนผมจังเลย แม่น นายแม่นกับพวก เราต้องรักษาระยะเราไว้ด้วยนะครับผม เวลาแบบ เออเวลาเราตีเขาลอยได้อะครับ เออ ทุกคนต้องรักษาระยะครับ ถ้าเขากลับมาสวนเราได้นะ ก็คือเขามีโอกาสสวนเราประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็แบบเขามีโอกาสแบบเผลอๆเขาอาจจะชนะเราก็ได้นะ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ ก็ไล่ฆ่าเดียว ผมพยายามรูดเมาส์อยู่ครับ แต่ ดี พี ไอ เอ้ย C ดี พี ไอ ฮัลโหล แต่ ซี พี เอส ไม่ค่อยติดนะ เพราะว่าเมาส์ผมมันไม่ดีนะครับผม แต่ก็เป็นเมาส์ gaming นะครับ แต่มัน อ๋อ ทำไมไม่อยากให้ผมเล่นอันนั้นแล้วหรอ มันก็เป็นเมาส์ gaming แบบกากๆอะทุกคน แบบปรับ ดี พี ไอ ดี พี ไอ ได้นะ เขามีแบบ macro เป็น อืม ไม่ใช่ macro แบบคลิกไวๆทุกคน มันเป็นแบบ โอ้ย ผมลืมไป ผมลืมไป แบบนี้มัน เออ ผมนึกว่าขวานอยู่ช่องที่หนึ่งทุกคน โอ้โห บ้าบอ โอเค เห็นปะ ถ้าเราเล็งโดนเขานะครับ เรามีโอกาสชนะเขา นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แล้วการคลิกไว้นะ มันไม่จำเป็นครับ ถ้าเราเล็งโดนก็โอเคแล้ว โอเค ยู เอส ซี นะ เขาเลือกอะไรมา เลือกอะไรมา อาร์ เอ เอ็น อ่ะ เออ ผมเลือกไว้นี้ก่อนละกัน เผื่อไป โอ้ย ยู เอ็น ซี อะทุกคน เออ อย่าเพิ่งรีบสิ ต้องทำการเรียงของก่อนนะครับผม ว่าผมตาย เลือดเหลือเขาเหลือเหลือเจ็ดทุกคน ก็เวลาเขาวิ่งมาแบบมาใส่เราอะไรเงี้ยทุกคน อืม แบบสมมติว่าเรา พี พี อยู่ใช่ไหม เขาก็วิ่งชาร์จเราอย่างเดียวเลยอะแบบ ยังไงอะ ตีแบบตัวต่อตัวทุกคน เออ ถ้าเขาตีเราแบบนั้นเราก็ เลิกตีเขาแล้วเราก็เราก็วางลาวาแล้วเราก็ตีเขาต่อนะครับ ถ้าถ้าพยายามได้เราก็เก็บลาวามาด้วยเลยก็ได้นะครับผม ปล่อยเขายิงเราไปนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยทุกคน เอ้ย วางน้ำทำไมบ้า ไม่ กูจะวางลาวาโหล ผมเลี้ยงผิดแล้วทุกคน ไม่ ผมเลี้ยงผิด ทุกคนผมเลี้ยงผิด โอเค เดี๋ยวเข้าไปเลี้ยงในตาต่อไปนะครับ ตอนนี้ขอเล่นแบบ พี พี ไปก่อนละกันนะครับผม โอเค <laughs> โอ้อับอาย ผมเลี้ยงของผิดทุกคน ผมก็ไม่ดูแล้วด้วยนะ อืม เอาผมเลือกเยอะเลยมา ไอรอนเหรอ เป็นชุดเกราะเหล็กเหรอ ไม่ ไม่หนุกหรอกทุกคน มันต้องเลือกเป็นแบบ ยู เอส ซี นะครับ มันถึงจะหนุกเพราะว่าของเยอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าไอรอนมันก็ โอเคอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ยมันยิงแม่นจัง โอ้ย เริ่มแรก เริ่มแรก เริ่มแรกแล้ว เออ เริ่มแรก เริ่มแรก ทุกคน เริ่มแรก เล่นได้ไงวะเนี่ย ถ้าทุกคนปรับเป็นคลิปหกสิบเฟรมนะครับผม ผมทุกคนจะรู้ว่า แม่งแหลกทุกคน แต่ถ้าคุณปรับแบบห้าสิบเฟรมอะไรเงี้ย มัน มัน มันไม่รู้นะครับผม โอเค เลือก ยู เอส ซี นะครับผม นี่ตัว V นะครับ ก็คือกด กด C สองครั้งนะครับผม แบบได้ไฮไลท์ใช่ไหม ปุ๊บ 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 แล้วก็นี่นะครับผม ได้แล้วไฮไลท์ อืม ผมรู้แล้ว ทำไมผมเลี้ยงของผิดทุกคน ทำไมยิงแม่นขนาดนั้นเลยไงฮะ มันยิงขนาดนั้นเลยเหรอ อะโถถึงก็จะแม่นจริง โอ๊ย <laughs> เพื่อนเราขอโทษ มันกินแก๊ปนะครับผม มันเปลี่ยนของว่ามันเปลี่ยนของอะไรเงี้ย มันเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนเป็นช่องนะครับผม มันถึงจะได้นะฮะ การที่เราจะเปลี่ยนของนะครับผม นี่เห็นไหมทุกคน เอาแต่เดี๋ยวไหมเมื่อกี้เขาติดไฟแล้วนะเว้ยทุกคน เออ นี่ระยะ ปึ๊บ เราก็ตักลาวาขึ้นมานะ ไม่ นี่ได้ไฮไลท์แล้วทุกคน ไงสุดยอดไหม นี่แล้วก็แอคได้เลยนะครับผม แบบนี้นะฮะ ถ้าผมอยากเล่นเบ็ดได้แต่ผมเล่นเบ็ดไม่เป็นนะครับ ลองไหมเดี๋ยวผมจะลองเล่นเบ็ดดูนะทุกคน ทำได้หรือวะ พี่ต้องลองอันนี้ต้องลองทุกคน ผมจะลองเล่นเบ็ดดูนะ โอเค ผมอยากลองเล่นเบ็ดให้เป็นอะ เราลองเล่นแบบนิ่งๆนะครับผมไม่ต้องไปเล่นแบบ <laughs> ไม่รอดแล้วทุกคนแม่งเสียเวลาผมด้วย เฮ้ยได้อยู่อ่ะ มันก็มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน ลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้เอาเอาลงมายัง <laughs> เอาธนูยิงอะทุกคนแม่งโคตรตึงอะผมอะ โอเคตายนะครับ มันก็ได้อยู่นะแต่มันมันเล่นยากนะสำหรับผมอะ คือคลิกขวาผมใช้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออมันเล่นยากนะ โอเคเราจะลองมาต่ออีกสักสองสามตาพอนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะยี่สิบนาทีแล้วนะที่ผมอัดคลิปโอเคแล้วผมมาเล่น ยู เอส ซี ยู เอส ซี มันมันนะครับซึ่งผมก็จะใช้เบ็ดเหมือนเดิมนะครับผมส่วนน้ำก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ้าวเขาออก วายเขาออกอะทุกคน บางอย่างผมก็อยากตัดออกนะแบบไอ้คนที่เขาออกเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเอาลงคลิปมันเสียเวลาคลิปนะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมก็แค่เอาไปใส่เพลงก็พอมั้งเพลงที่แบบตึงๆอะไรเงี้ยทุกคนก็พอ ยู เอส ซี ยู เอส ซี ยู เอส ซี ผมขี้เกียจเลี้ยงของว่ะ เอาเป็นน้ำกับลาวาเหมือนเดิมแล้วกัน เอ้ยเฮ้ยยิงกูโดนได้ไงเนี่ยเพื่อน เห็นปะถ้าเราแบบเล็งเขาโดนก็โอกาสกับชนะเพิ่มขึ้นแล้วนะ โอเคชนะ เอ้ยอะไรมาขายเวลานี้บ้าบอครับ โอเค ก็แมปนี้มันก็บั๊กปกตินะปกติสำหรับผมนะทุกคนบั๊กไหมถ้าบั๊กก็คอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับผม แล้วผมก็อยากให้ถึงพันซับเร็วๆทุกคนช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับเอ้ยกดติดตาม โอเค ผมจะลอง Fisher Rod Fishing Rod นะครับผม ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้อะไรเลยดูใช้กระดาษคือใช้กระดาษวันเดียว โอ้ยบ้า ใช้กระดาษแล้วก็เป็นทองนะครับผมไม่ได้ใช้อะไรเลยทุกคนธนูผมก็ยิงไม่โดน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาใน PvP นี่นะเอ้ยนี่ไงมีคนเลือกแบบผมด้วย อันนี้ก็มันนะครับผมแต่มันไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จะกินยาสปีดใช่ไหม ชิงชิง เออแต่มินิเกมนี้เล่นยากอยู่นะทุกคนเพราะว่าอุ้ยค้าง ค้าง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  เห็นปะมันจะเอ้ย แต่มินิเกมนี้ผมผมผมเล็งไม่ค่อยโดนว่ะ ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรอยู่ทุกคน เอ้าทุกคน เฮ้ยติด ช่วยกูช่วยกูเบื่อนช่วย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 ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยแบบนี้ สวย สวยกูติดบั๊กอืมไม่เอาดิ จริงๆมันโคตรยากผมเลยอะทุกคน ไม่ ไม่ผมไปเดี๋ยวผมติด <laughs> ทุกคนผมติดผมทุบได้ไหมทุบไม่ได้ด้วย เพื่อน แล้วคือแบบติดอะไรก็ไม่ติดนะ เฮ้ยนี่ไม่หายด้วยนะทุกคน ไม่ ไม่ อะไรอะ สกอยด้วย โอเคทุกคนเอาก็ยังติดอยู่เอา โอเค <laughs> ทำไมวาบอกนี่กูติดอยู่กันแล้วทุกคน นี่ยังโอเคผมก็ถนัดแบบเมาส์ผมก็ส่วนใหญ่ก็เลือก ยู เอส ซี แล้วนะ มันเป็นมินิเกมหลักของผมนะทุกคนเออ มันหนุกดีนะทุกคน ก็เกมนี้ก็น่าจะประมาณเกมสุดท้ายมั้งเพราะว่าเครื่องผมเริ่มมีอาการ แหลกแล้วนะครับ หน่วงนะครับผม นี่เราค่อยๆเล่นนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นแรงนะครับไม่ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้แม่ง delay นะครับ ผมว่าค่อยๆนะผมอยากจะอัดคลิปมือให้ดูอยู่นะทุกคน เอ้ยเริ่มยิงโดนผมแล้วผมยิงไม่โดนเขาเลยทุกคน ดอกนูอะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะตาย คุยยิงกูไม่ตายเลยอย่างเงี้ย โอ้มันยิงโคตรแม่นเลยทุกคนแม่งไม่อยากเล่นกับมันต่อเนี่ย สวย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมบ๊ายบายครับผม